เกิดวันเสาร์ ได้ไพ่1ถ้วย เจ้าชายดาบ3ดาบ10ถ้วย3เหรียญ การงานครับต้องอาศัยบริวารต้องอาศัยคำพูดต้องอาศัยการเจรจาด้วยอิทธิพลของ1ถ้วยอาหารของกินความสุขต้องเข้ามาแล้วครับจะทำงานสิ่งใดแล้วแต่มีของฝากติดไม้ติดมือไปหาเพื่อนไปหาเจ้านายไปหาคนที่เราสนทนาคู่การค้าด้วยจะมีสิ่งที่ดีลงทุนกันนิดหนึ่งแต่จะคุ้มจะประสบความสำเร็จอย่าได้ใจร้อนอย่าได้ซีเรียสเพราะอุปสรรคการงานมีครับแต่คุณใช้ความสุขเติมเต็มครับด้วยอิทธิพลของ1ถ้วยหรือพักผ่อนก่อนในช่วงนี้อาจจะต้องใช้เวลาหรือบางคนมองง่ายๆครับจะทำงานครับฝนตกครับติดต่ออะไรเลื่อนไว้ก่อนล่าช้าไว้ก่อนเพราะว่ารถติดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอิทธิพลของเจ้าชายดาบ3ดาบมีปัญหาเข้ามาแต่แก้ไขได้ครับใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใช้เวลาเป็นยืดหยุ่นไม่ต้องฟิกทุกสิ่งทุกอย่างหรือใครบางคนที่ทำช่วงนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จไปเที่ยวอาหารของกินความสุขเติมพลังชาร์จแบตเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองด้วยกาลเวลา3เหรียญครับการเงินการทองจะเข้ามาในช่วงเย็นมืดค่ำสักนิดหนึ่งแต่เข้ามาแน่นอนมีโชคมีลาภครับดวงดีกับบ้านเลขที่ให้โชคสลับไปสลับมาเรื่องของความรักดีที่สุดครับจะมีปัญหาสิ่งใดแล้วแต่ที่มีอุปสรรคอะไรแล้วแต่คนในบ้านคนในครอบครัวช่วยเหลือได้หรือมองหน้าคนรักของตัวเราเองไว้จะเป็นพลังพาครอบครัวไปกินไปทานรวมถึงใครที่อยากมีลูกจะพบ ความสุขแล้วครับมีการตั้งครรภ์มีความผาสุกหรือมีลูกอยู่แล้วลูกหลานบริวารจะนำความสุขมาให้10ถ้วยนี่นะครับเรียกว่าครอบครัวจะได้เดินทางไปสถานที่มีความสุขดูหนังฟังเพลงอาหารหรือค้างคืนแบบไม่คาดคิดแบบกระทันหันมีคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด เรื่องของคนโสดครับมีโอกาสพบรักแน่นอน ด้วยไพ่อิทธิพลของ10ถ้วย3เหรียญลูกค้าพูดคุยสนิทสนมเกิดเป็นความรักเกิดเป็นความเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันนี่แหละครับค้าขายติดต่อพูดคุยอะไรกับใครคนโสดนะครับคุณจะมีเสน่ห์กับคนที่เข้ามาในชีวิตด้วยอาจจะคุณใจดีซื้อขายแถมสิ่งต่างๆมีความสนิทสนมนัดพบนัดเจอกันความสัมพันธ์ก้าวล้ำมากขึ้น สุขภาพครับสามดาบเจ้าชายดาบ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ ความดันวิงเวียนศีรษะ หรือแม้กระทั่งเบาหวาน แป้งน้ำตาลของกินที่กินเข้าไปในช่วงนี้ โดยเฉพาะคนอายุมากๆ 40 50 60 มีโอกาสไปตรวจแป้งน้ำตาลหรือตรวจสุขภาพบ้างนะครับ ให้ทำบุญกับคนพิการทำบุญกับคนเจ็บคนป่วย หรือคนที่ถูกทอดทิ้งความรัก เด็กอ่อนบ้านพญาไทเด็กอ่อนมูลนิธิต่างๆ ช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือตามกำลังทรัพย์ของคุณมี จะเป็นบุญกุศลเป็นการแก้เคล็ดเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มีแต่ชีวิตที่ดีในวันข้างหน้านะครับ ด้วยบุญกุศลที่คุณทำ